สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ คอลัมน์กรองสถานการณ์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 มานำเสนอครับ วุ่นวุ่นก่อนชี้ชะตาเศรษฐา เสี่ยพอได้ ลุงพอแล้ว นายใหญ่ไม่ยอม ต่อให้เศรษฐาหลุดตำแหน่งในวันที่ 14 สิงหาคม แต่พรรคเพื่อไทยก็คงไม่ยอมคายเก้าอี้ หรือต่อให้คายก็ยังมีพรรคภูมิใจไทยที่คงไม่ปล่อยผ่านไปถึงพรรคอันดับ 3 ในพรรคร่วมรัฐบาล นโยบายเรือธงเพื่อไทยแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท เริ่มนับหนึ่งกันไปแล้ว หลังเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ และลงทะเบียนกันไปในวันแรกเมื่อ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา กระแสตอบรับล้นหลาม เพราะวันแรกแห่ลงทะเบียนกันไปถึง 16 ล้านคน โดยรัฐบาลเปิดให้ลงกันยาวๆ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน สำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟน ส่วนใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม อย่างไรก็ดี การเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ถือเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นรูปธรรมมากที่สุด นับตั้งแต่รัฐบาลพยายามเคลื่อนเรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท เป็นก้าวที่เหมือนเติมความชัดเจนให้กับประชาชนว่า นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยจะเกิดขึ้นได้แน่ หลังก่อนหน้านี้เคว้งคว้างลูกผีลูกคน แล้วการที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 2567 เพื่อใช้ในการทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน 122,000 ล้านบาท โดยได้เสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลท่วมท้น มันเหมือนเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนว่า โอกาสเกิดตอนนี้มีมากกว่าโอกาสแท้งแล้ว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และพรรคเพื่อไทยน่าจะเบาใจไปได้ระดับหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ขายหน้าหรือเสียรังวัดว่าคิดใหญ่ทำเป็นก็แค่สโลแกนหรูๆในปัจจุบันไม่เข้มขลังเหมือนในอดีต นโยบายเรือธงใกล้จะโล่งไปหนึ่งเปลาะ อย่างน้อยนายเศรษฐาก็ทำได้อย่างที่พูดตอนหาเสียง แม้จะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็ยังหายใจได้ไม่เต็มปอดเท่าไหร่ เพราะเรื่องสำคัญอย่างชะตาชีวิตทางการเมืองของเศรษฐาขณะนี้แขวนไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ หรือราวๆอีกสัปดาห์กว่าๆ แม้จะให้สัมภาษณ์เสมือนหนึ่งว่า มั่นใจในความสุจริตใจตอนแต่งตั้ง แต่ตราบใดยังไม่หลุดพ้นก็ยากที่จะไม่ให้คิดไม่ให้กังวล เพราะมันเดิมพันเส้นทางการเมืองของตัวเอง แต่ผู้คนโฟกัสมากกว่าคือ ข่าววุ่นๆก่อนวันชี้ชะตาเศรษฐาในประเด็นนายกสำรอง เพราะยังไม่ทันรู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่กระแสข่าวนี้ว่อนจนดึงความสนใจไปหมด แล้วข่าวที่ออกมาแทนที่นายกสำรองจะเป็นอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือนายชัยเกษมนิติสิริสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่กลับกลายเป็นสองหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่มาแรงกว่า นั่นคือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ รายแรกเสี่ยหนู ต้องบอกว่าออร่าและราศีจับ ขณะที่อีกรายลุงป้อม เป็นเพราะลูกหาบแถว2แถว3เดินแรง เดินโจ่งครึ่ม ในเรื่องกวาดต้อนสสและอดีตสสไปเป็นกำลังสำรองให้กับทีมงานบ้านป่า โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของนายสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ นักการเมืองเกรด 4 ในค่าย และลูกชายเพื่อนบิ๊กป้อมที่เปิดหน้าชนรัฐบาล คานอำนาจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรค มันกลายเป็นการไปตอกย้ำข่าวความวุ่นวายของคนในป่า ที่ทักษิณชินวัตรนายใหญ่แห่งค่ายเพื่อไทยเคยเหน็บแนม แต่นายสามารถก็เฮี้ยวได้ไม่นาน เพราะดันไปชกข้ามรุ่น ตอนนี้เสียงอ่อยสงบนิ่งไปแล้ว หลังนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและรองหัวหน้าพรรคเอาผ้ายันไปแปะหน้าผากลดความเฮี้ยน ซึ่งกรณีนี้มันก็สะท้อนให้เห็นโครงสร้างภายในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ว่า คนที่ใหญ่จริงและกุมอำนาจไว้คือร้อยเอกธรรมนัสกับพวก อย่างไรก็ตาม เช็คความเคลื่อนไหวในค่ายเพื่อไทย นายใหญ่ไม่ยอมง่ายๆ ไม่ให้ปล่อยให้เศรษฐาร่วงเก้าอี้ด้วยสภาพนี้ อย่างที่เห็นความเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมา ทั้งการไปออกรอบกับบิ๊กการเมือง โดยเฉพาะนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เขาใหญ่สัปดาห์ก่อน เสมือนผูกมิตรสร้างแนวร่วมเกาะกลุ่มแน่นเพื่อสู้กับอีกฝั่ง ไม่เว้นแม้แต่การขออนุญาตศาลบินไปดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ โดยอ้างว่าไปพบแพทย์ และนัดพบบุคคลสำคัญ แต่ศาลปิดประตูใส่ ซึ่งหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าไทม์ไลน์ที่ไปนั้นแท้จริงจะไปเจรจาหรือดีลอะไรกับใครทางการเมืองหรือไม่ หรือเป็นเพราะไม่มั่นใจหรือระแวงอะไรในคดีม.112 ของตัวเองหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม แม้นายอนุทินจะราศีจับเพียงใด และในใจลึกๆย่อมต้องคิดถึงเรื่องส้มหล่นบ้าง แต่อ่านใจพรรคภูมิใจไทย โดยเฉพาะครูใหญ่บุรีรัมย์ สถานการณ์นี้น่าจะทุกขลาภมากกว่าอยู่เย็นเป็นสุขถ้าได้มา ภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับ2ในรัฐบาล มือในสภาล่างห่างกับพรรคเพื่อไทยค่อนข้างเยอะ ถ้าต้องได้เก้าอี้นายกมาก็บริหารประเทศไม่เป็นสุข ทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งนายใหญ่บีบกดแน่ๆตามประสาคนที่เลือกและคนที่มีสสมากที่สุดในรัฐบาล โฟกัสค่ายสีน้ำเงินตอนนี้น่าจะหวังแค่มีอำนาจต่อรองในรัฐบาลสูงครองเก้าอี้กระทรวงเกรด A สมฐานะ ที่มีทั้งมือในสภาล่างและสภาสูง ยังไม่ฝันถึงตำแหน่งนายกในชั่วโมงนี้ ขณะที่ลุงป้อม แม้จะยังมีความหวังในทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติต้องยอมรับว่ายาก พละกำลังในวันที่3ป.แยกย้ายหายไปเยอะ ต่อให้เศรษฐาหลุดตำแหน่งในวันที่14สิงหาคม แต่พรรคเพื่อไทยก็คงไม่ยอมคายเก้าอี้หรือต่อให้คายก็ยังมีพรรคภูมิใจไทย ที่คงไม่ปล่อยผ่านไปถึงพรรคอันดับ3ในพรรคร่วมรัฐบาล ตรงกันข้าม ถ้าเศรษฐาได้ไปต่อทิศทางการเมืองของลุงป้อมกับพรรคพลังประชารัฐจะถึงจุดพลิกผันทันที อาจได้เห็น aftershock ทางการเมืองจากคดีของเศรษฐา โดยเฉพาะกระแสข่าวกระฉ่อนจากศูนย์กลางอำนาจจันทร์ส่องหล้าที่ว่า นายใหญ่ต้องการเลี้ยงไว้แค่ก๊วนผู้กองและอาจจะริบเก้าอี้รัฐมนตรีในโควต้าลุงป้อมคืน นั่นคือตำแหน่งของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาจได้เห็นการจัดกระดานอำนาจกันใหม่ และนั่นรวมไปถึงคิวปรับครม.เติมคนไปใส่ในตำแหน่งที่ว่างอยู่ตลอดจนเกลี่ยกระทรวงให้ถูกฝาถูกตัวเสียเลย ในขณะที่ในสัปดาห์หน้า ก่อนจะถึงคิวคดีของนายเศรษฐา ยังมีคดีใหญ่ทางการเมืองให้ติดตามนั่นคือคดียุบพรรคก้าวไกล ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันที่7สิงหาคม หลายคนฟันธงว่ารอดยาก ในขณะที่พรรคก้าวไกลก็เหมือนจะทราบชะตากรรม มองทำเลตั้งพรรคใหม่โดยมีข่าวว่าจะใช้พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเป็นจุดพัก และตั้งหนูไหมนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อ มือวิพากษ์เศรษฐกิจรัฐบาลขึ้นถือธงนำ ตั้งใจประชันกับอุ๊งอิ๊ง มองการไกลไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้ว ส่วนประเด็นสสงูเห่า ยุคนี้เลื้อยหรือขายกันไม่ง่าย เพราะเห็นบทเรียนกันมาแล้วตอนยุคอนาคตใหม่ ใครโดดหนีไปสอบตกหมด 100% แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแอบเลี้ยงแอบดูแล ประเภทนี้มีไม่น้อย เพราะตามข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคต่างเลี้ยงต้อยสสสีส้มกันเงียบๆ เพื่อสถานการณ์วันข้างหน้าที่ไม่รู้ว่าจะมีเกมอะไรพลิกหรือไม่ เพราะการเมืองไทยวันนี้คิดแค่ช็อตเดียวไม่ได้ ต้องมองไกลๆ เพื่อเหลือเพื่อขาดไว้เยอะๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.